ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมธุรสโหราพยากรณ์ ครั้งนี้ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีรายละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์สามห้าสี่ พยากรณ์สดโทรไลน์ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ค่าบูชาครูท่านละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท รับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม ในเรื่องของการงาน ท่านจะมีไหวพริบและความจำที่ดีขึ้น ซึ่งท่านจะสามารถนำมาปรับใช้ในการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และท่านจะมีโอกาสเดินทาง หรือได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆ เข้ามาช่วยในการทำงานมากยิ่งขึ้น และในเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านจะมีภาระหน้าที่การงานให้รับผิดชอบเยอะขึ้น งานหนักมากขึ้น ขอให้ท่านหาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินดีค่ะ ท่านจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงิน ท่านจะได้รับรายได้และผลประโยชน์ที่ดีจากอาชีพการงานของท่าน มีกำไรจากการค้า การลงทุน ท่านจะหาเงินเก่ง โชคดีในเรื่องของการเงิน จะมองเห็นช่องทางในการหาเงินหารายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ดีค่ะ ท่านจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคู่ครองของท่าน ส่วนคนโสด ท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีความรู้ มีการศึกษาดี มีหน้าที่การงานดี มีหลักมีฐาน หรือจะมีโอกาสเป็นคนต่างถิ่น หรือชาวต่างชาติค่ะ สำหรับรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามรับฟังค่ะ ดวงชะตาของท่านประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ค่ะ ในเรื่องของการงาน ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎ และเป็นดาวเจ้าเรือนภพปุตตะ ดาวพระอังคารได้ยกมากุมลัคนาราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดลูกหลานบริวารของท่านมากยิ่งขึ้น หรือท่านจะมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยว ได้ไปร่วมงานเลี้ยง งานรื่นเริง งานสังสรรค์ต่างๆมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของการงาน ในระหว่างนี้ท่านจะมีหน้าที่การงานให้รับผิดชอบมากยิ่งขึ้น งานเยอะขึ้น ขอให้ท่านหาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะและวินาศ ดาวพระพุธได้ยกเข้าสู่ราศีเมษภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสเดินทาง หรือได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆ เข้ามาช่วยในการทำงานมากยิ่งขึ้น สังคมเพื่อนฝูงญาติพี่น้องจะพึ่งพาอาศัยได้ จากนั้นดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยอิทธิพลของดวงดาว จะส่งผลให้ท่านมีไหวพริบและความจำที่ดีขึ้น ซึ่งท่านจะสามารถนำมาปรับใช้กับการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องจะนำโชคลาภและผลประโยชน์มาให้ ท่านจะเป็นที่รักของพวกเขาเหล่านั้นค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพอริและสุภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถิตถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีความขยันขันแข็งในการหาเงินหารายได้มากยิ่งขึ้น และในระหว่างนี้ท่านจะมีเครดิตดี ท่านที่ทำธุรกรรมกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินต่างๆ จะมีโอกาสได้รับการอนุมัติ ท่านจะมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ ส่วนในเรื่องของการงาน สำหรับท่านที่ทำงานประจำ รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ท่านจะโชคดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน มีผู้หลักผู้ใหญ่สังคมเพื่อนฝูงคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงานสูงขึ้น และท่านจะมีเกณฑ์ได้พัฒนาศักยภาพของท่าน ให้มีความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ในระหว่างนี้การงานดีค่ะ ท่านจะมีโอกาสพัฒนาต่อยอดธุรกิจของท่าน ให้มีความเจริญเติบโตและรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ท่านจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ อีกทั้งจะส่งผลดีกับท่านที่ทำธุรกิจในต่างถิ่นต่างแดน หรือท่านที่กำลังทำงานในต่างประเทศ หรือท่านที่ได้ใช้สื่อโซเชียลออนไลน์ ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆ ในการหาเงินหารายได้จะมีรายได้ที่ดีค่ะ จากนั้นดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้เรือนภพวินาศตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตำแหน่งเป็นประ เป็นอุจจาวิราช ท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือส่งเสริมแบบอยู่เบื้องหลัง หน้าที่การงานอาจมีอุปสรรคปัญหาต่างๆน้อยลง หรือท่านจะสามารถรับมือและแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพมรณะ ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัย ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ในบางท่านมีโอกาสได้รับทรัพย์สินมรดกเป็นอสังหาริมทรัพย์บางอย่าง แต่ข้อควรระมัดระวังคือ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การอุปถัมภ์อาจเจ็บไข้ได้ป่วยได้ค่ะ จากนั้นดาวพระราหูจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิตถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสได้รับของเก่าแก่ของโบราณ หรือได้รับทรัพย์สินมรดกบางอย่าง ในบางท่านมีโอกาสย้ายถิ่นฐานไปยังต่างถิ่น ในบางท่านจะมีโอกาสเดินทางไปทำงานยังต่างถิ่น อาจเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศค่ะ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวพระอาทิตย์ได้ยกเข้าสู่ราศีเมษภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ส่งผลให้ท่านจะรักการทำงานมากยิ่งขึ้น ท่านจะได้รับรายได้และผลตอบแทนที่ดีจากอาชีพการงานของท่าน ท่านจะมีกำไรจากการค้า การลงทุน ท่านจะได้รับเงินผลตอบแทนที่ดีจากทรัพย์สินผลประโยชน์ของท่าน ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำโชคลาภของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุและลาภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ส่งผลให้ในระหว่างนี้ ท่านจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ การเงินดีค่ะ ท่านจะมีความสำเร็จในการแสวงหาลาภผลผลประโยชน์รายได้ อีกทั้งท่านจะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าค่ะ ในเรื่องของความรัก ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิ ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิตถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ในระหว่างนี้สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ขอให้ท่านระมัดระวังความสัมพันธ์ อาจมีความไม่ราบรื่น หากมีอะไรที่ขัดอกขัดใจกัน ขอให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยให้อภัยกันนะคะ อีกทั้งขอให้ท่านดูแลสุขภาพของคู่ครองให้ดี เนื่องจากมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้ค่ะ สำหรับคนโสดท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ ทั้งนี้อาจเป็นแฟนเก่า คนที่เคยคบหากันมาก่อน หรือเคยเป็นหุ้นส่วนกัน หรือจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลค่ะ จากนั้นดาวพระเสาร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ดีค่ะ ท่านจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคู่ครองของท่าน ส่วนคนโสด ท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนมีความรู้ มีการศึกษาดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี มีหลักมีฐาน หรือจะมีโอกาสเป็นคนต่างถิ่น หรือชาวต่างชาติค่ะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ